ตอนนี้ มันมีเงื่อนไขสุกงอมแล้วเหรอครับอาจารย์พรชัยที่ม็อบจะลงถนนครับอาจารย์
คือผมว่ามีเงื่อนไขที่สำคัญเนี่ย เงื่อนไขหนึ่ง เรื่องชั้น14ซึ่งเอาผิด คุณทักษิณไม่ได้ ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่อะไรคาใจคนนะประชาชน
ครับ ชั้น14ใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ ครับพี่คุณสนธิแกน่าจะยื่นเรื่องเทวดาชั้น14ไปให้
อืม
แพทองธารไปอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
มันจะได้ชัดเจนไปเลยว่า มีเหตุมูลเหตุในการที่ อะไรที่จะออกมาชุมนุม เพราะว่า ความที่ความเป็นอภิสิทธิ์ชนของคนเนี่ย เพราะว่าประชาชนเขาก็ไม่พอใจนะ มันเหมือนกับเป็นการรับลูกของรัฐบาลเศรษฐาที่จะปกป้อง คุณทักษิณตรงนั้น ทั้งที่เราก็รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรอ่ะมัน ป่วยจริงไม่ป่วยจริงมันตอนนั้นเราไม่รู้หรอกแต่เรารู้ตอนที่ท่านออกมาแล้วไง เพราะฉะนั้นเหตุที่จะ
อืม
เดินเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วตั้งแต่เนี้ยแต่เพียงแต่ว่าผมว่า6 เดือนที่ คุณสนธิเองเนี่ยขอเวลา6 เดือนเนี่ยผมว่าคงเป็นเรื่องของการที่จะ รอเวลารวบรวมผู้คนรวบรวมทรัพยากรมากกว่า ติดต่อเครือข่ายติดต่ออะไรเพราะการที่ประกาศเดินเลยเนี่ยโดยตัวเดียวคนเดียวเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่มีคนมาร่วมสมทบมากพอเพียง เพราะฉะนั้นการที่จะลงถนนเนี่ยนะครับผมว่ามันก็ต้องมีการเตรียมการพอสมควรนะแล้วก็โดยเฉพาะคุณสนธิหรือคุณจตุพรเนี่ยก็เคยทำเรื่องพวกนี้มาแล้วทั้งนั้นนะครับทั้งคู่ คุณจตุพรก็นปชคุณสนธิก็ กลุ่ม อะไรนะ พันธมิตรนะฮะก็ทำไปแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนรู้ว่าจะอะไรเปิดเกมยังไงปิดเกมยังไงแล้วก็จะทำยังไงให้การประท้วงเนี่ยมันจุดติด เพราะฉะนั้นการที่ทั้งสองคนเนี่ยประกาศถ้าร่วมมือกันแล้วเนี่ย ก็มันก็น่ากลัวสำหรับรัฐบาล คุณอิงนะ แล้วผมดูข่าวทางโซเชียลเนี่ยก็มี ท่านอะไรนะที่ยื่นสวยื่นแต่ชื่อ อะไรนะคุณพัชระ อะไรนิดนะ
ดรดิเรกฤทธิ์เหรอครับ
เด็กนิดเนี่ยก็บอกว่าจะมาร่วมชุมนุมด้วย นะครับผมดูเมื่อกี้นี่เอง
อืม
ก็เลยคิดว่างานที่น่าจะมากันเยอะนะ
อืม อืม ผมก็เห็นแล้วดรดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม1ใน250สว นะฮะ ที่เป็นสวเฉพาะกาลนะครับ ก็เหมือนกับคล้ายๆกับ โพสต์ข้อความในลักษณะว่า เมื่อประชาชนจะลงถนน ก็ควรจะลงดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นเป็นคำถามอ๋อตอนนี้ดร.ดิเรกฤทธิ์นี่โพสต์บอกชัดเจนอาจารย์ได้ยินว่าเขาจะลงร่วมด้วยเหรอครับอาจารย์
เห็นสัมภาษณ์
อาจารย์คิดว่า ได้เวลาแล้วหรือยัง จุดติดไหม
คือผมว่าต้องทิ้งช่วงสักหน่อยนะครับตอนนี้มันก็มีเรื่องชั้น14อย่างเดียวก็อาจจะต้องดูหลายๆเรื่องพร้อมๆกัน อาจจะมีเรื่อง จากใบอีก นะครับที่สส เพื่อไทยเนี่ยถูกคดีแล้วก็ไม่รู้จะหาตัวไม่เจอ ก็อาจจะถูกรวบตัวไปเป็นบัญชีอันหนึ่งก็ได้ ว่ารู้เห็นการปกป้อง ผู้กระทำผิด นะครับ แล้วก็ไอ้เรื่องบางเรื่องเนี่ยที่มันควรที่จะ จุดติด มาก่อนหน้านั้นแล้วก็ไม่ได้มีการพูดถึงกันเท่าไหร่คือเรื่องการ แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยตั้งสสร นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นการสัญญาของพรรคการเมืองต่างๆตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้ว พอผลการเลือกตั้งเสร็จเนี่ยทุกอย่างมันก็เงียบหายไปกับกลายเป็นการแก้ไขรายมาตรา ไปจนกระทั่งมีผลกระทบกับเรื่องจริยธรรมจนกระทั่งทำให้พรรคเพื่อไทยดีก็ต้อง ลาออกตัวไปแล้วก็ยกเลิกเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญไป ความจริงเรื่องมันมีเยอะนะครับที่สามารถจะทำได้เลย แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมว่าเขารอหน้าฝนด้วย
ครับ
ถ้าคุณชุมนุมหน้าฝนเนี่ยมันก็ไม่ได้หรอกแต่คุณต้องเริ่มหน้าหนาว
อืม
มันก็จะออกศึกอ่ะคุณออกศึกน้ำหลากได้ไหม คุณก็ออกไปได้ใช่ไหม คุณก็ต้อง
ใช่
ดูว่ามกรากุมภามีนานี่แหละสวย
อืม
นะครับว่าเป็นช่วงเวลาที่ปลอดจากดินฟ้าอากาศดี และช่วงนี้คุณชุมนุมไปฝนตกไปมันก็ลำบากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็ดูยุทธวิธีของเขาอะ
อืม
ว่ามันต้องให้
อืม
อะไรดินฟ้าอากาศเป็น เครื่อง อะไร อำนวยการให้เขาสามารถชุมนุมได้
อืมเรื่องเวลาก็สำคัญ
แล้วเราก็ต้องมองดูนะครับว่า ผลงานของคุณสนธิก็มีแล้ว นะครับก็คือโค่นล้มรัฐบาลคุณทักษิณได้ นะครับ
อืมอืมี
ในป 49มั้งใช่ไหมฮะ
49 ครับ
2549 นี่49นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสนธิเขา
อา จบ ปี
ท่านรู้หมดแล้ว
49นั้น จบที่การรัฐประหารครับ
ใช่ใช่อันนั้นแหละคือเป็นเหตุที่เกิด เพราะไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเหตุให้เกิดเช่นเดียวกันอ่ะ คือการเปลี่ยนรัฐบาลอาจจะเปลี่ยนแปลงรูปจากการรัฐประหาร อาจจะเป็นการบังคับให้ออกแล้วก็เอาพรรคการเมืองอื่นขึ้นมาแทนก็ได้ นะครับเพราะไอ้รูปแบบมันอาจจะไม่ให้จบลงที่เป็นรัฐประหารอาจที่ทำให้รัฐบาลแพทองธารเนี่ย ออกไปแล้วก็มีรัฐบาลอื่นเข้ามาแทนก็ได้
อืม
แล้วก็ บางครั้งเนี่ยเราก็อย่าไปไว้วางใจมากนะไอ้พวกที่อยู่ร่วมรัฐบาลเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะ จับกันหลายทางก็ได้ นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะยังไงกันอย่างเช่นพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าจะลงเรือลำเดียวกันกับ ทางนี้ไปได้นานเท่าไหร่เพราะเป็นคนละอะไรคนละสปีชีส์กัน นะครับหมายถึงก็คงจะไป
อืม
ต่อกันไปตลอดมันคงลำบาก เรื่องอันหนึ่งการที่ปัญหาการขัดแย้งกับ
อืม
หัวหน้าพรรค พลังประชารัฐเนี่ยก็อันตราย นะครับ
อืม
ว่าคุณมีศัตรูเพิ่มมาก็จะมีการ ร่วมงานกันว่าระหว่างพลังประชารัฐโดยมีพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยร่วมกับสนธิด้วยปะ คนก็อาจจะมองว่าไม่ถูกกันนะครับ แต่ถ้าสมมติไม่ถูกกันก็จริงแต่ถ้าศัตรูคนเดียวกันเนี่ยมันก็จับมือกันได้
อืม
นะครับแล้วก็
อืม
เราก็ไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งน่ากลัว
อ๋อ
พอพลเอกประวิตรเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยมันก็น่ากลัว เพราะเครือข่ายให้กว้างขวาง
อ๋อ อ๋อ คือ
ขุนดินดำไปเยอะ
อาจารย์ อา อาจารย์กำลังมองว่า ถ้าม็อบ ลงซึ่งไม่รู้ใครแหละอาจจะเป็นคุณสนธิหรืออาจจะไม่ใช่ก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดแล้ว งานนี้แล้วมี ผู้สนับสนุนมีก๊อก ซึ่งก๊อกของเดิมเนี่ยอาจจะยังไม่มียังเห็นไม่ชัดแต่หนนี้อาจารย์คิดว่าอาจจะมีก๊อก มาจากลุงป้อมพลเอกประวิตรได้อย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้เราไม่รู้นะแต่ว่า ไอ้ที่หมายความว่าเรามองว่าการที่จะมีการชุมนุมเนี่ย มันก็ต้องมีทุนนะคนมาอยู่มานอนมากินมีอาหารนะต้องทำอาหาร ต้องทำนู่นทำนี่อะไรเยอะแยะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีทุนพอสมควรถ้าจะค้างคืนนะ ยกเว้นว่าคุณอยากชุมนุมแค่แบบแฟลชม็อบ
อืม
มาเย็นกลับเช้าซึ่งก็ไม่มีผลอะไรรัฐบาลเขาก็ไม่ได้ สนใจอะไร นะครับเพราะฉะนั้นจะชุมนุมให้มีผลเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
การชุมนุมโดยยืดเยื้อยาวนาน
สมมติว่าตัดเรื่อง น้ำเลี้ยงออก กรณีน้ำเลี้ยงก็สำคัญอยู่ ว่าม็อบจะเดินไปได้เนี่ยต้องมีน้ำเลี้ยงอันนี้เราคน
ดูคุณสุเทพเนี่ยดูคุณสุเทพเนี่ยต้องรับเงินบริจาคอ่ะ
อืม อืม
เห็นไหมฮะเดินถนน ถือถุงพลาสติกไปก็รับเงินบริจาคไป
แต่อย่างกปปสของคุณสุเทพนี่นอกเหนือจากถือรับบริจาคแล้วก็ รายงานข่าวเบื้องลึกเบื้องหลังก็คิดว่าน่าจะ อาจจะมี ท่อน้ำเลี้ยงสนับสนุนจากฝั่งอื่นอยู่ก็ได้นะฮะอันนั้นก็เป็นซึ่งไม่มีใครรับสารภาพอยู่แล้วเรื่องนี้เนื่องจากไม่ทราบ <chuckles> แต่ว่าเดาว่า มันน่าจะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะต้อง มีก๊อกอื่นๆที่จะสนับสนุนแต่ว่าถ้าตัดเรื่องท่อน้ำเลี้ยงออกไปว่ามีแล้วสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยนะครับเอาเฉพาะเรื่องเหตุผลในการที่จะ ลงถนนเนี่ย
คืออย่างนี้เรื่องเหตุผลเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับความเกลียดชังนะ
อา
คุณเกลียดชังกับคุณทักษิณเกลียดชังกับตระกูลนี้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะออกมาทุกเวลา
อ๋อ
เหตุผลเป็นข้ออ้างนั่นเอง
อา อาจารย์พูดตรงประเด็นมากนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่าฝ่ายแค้นฝ่ายแค้น นะฮะด้วย
เกลียดชังกันเกลียดชังกันแต่เหตุผลก็เป็นองค์ประกอบนั่นเอง
แล้วก็
เพื่อสร้างความชอบธรรมในการชุมนุม
อา อาจารย์คิดว่าความเกลียดชังนี้ นะฮะ มันรุนแรง แล้วมันมากมายพอใช่ไหมครับอาจารย์
คือความจริงคนก็ลืมไปแล้วนะแต่ทีนี้คุณทักษิณกลับมาไปแสดงอิทธิฤทธิ์อีกว่าสร้างความเกลียดชังเพิ่มเติม คือถ้าเงียบไปมาถึงก็เงียบไปกลับก็ไปอยู่แต่บ้านเลี้ยงหลานไปมันก็คนก็ไม่สนใจอะไร
อ๋อ อืม
อันนี้มันแสดงเป็นผู้มีบารมี แสดงเป็นองค์ชายสี่ของนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งอ่ะ
อือฮึ
มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้น
อืม
ตอนนี้คงรู้ตัวเงียบหายไปแล้วเนี่ย
อ๋อ อาจารย์คิดว่าตอนนี้รู้ตัวเหรอหรือเงียบไป
ผมว่าคงรู้ตัว นะครับว่าคนที่เกลียดชังเขาก็จะทำให้รัฐบาลของลูกเนี่ย คอยอะไรคอยตกที่นั่งลำบากด้วย ก็เลยต้องยอมสะกดจิตตัวเองให้อยู่กับบ้านหลบไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน แล้วก็คงเก็บไว้คุยกันเองในหลังบ้านอ่ะผมว่า
ถ้างั้นก็ตรงกับ
ไม่ คุณจะสามอยู่แล้ว
งั้นก็ตรงกับบางท่านที่ให้สัมภาษณ์ผมเช่นคุณไพศาลพืชมงคลก็ให้สัมภาษณ์ว่าคุณแพทองธารเนี่ยมาเป็นนายกเนี่ยต้องรับเอามรดกความมาด้วยมรดกความที่มาจากคุณพ่อ
ใช่ หมาป่ากับลูกแกะ
หมายถึงยังไงครับ
ลูกไม่ได้ ทำไว้ อ้าวก็หมายความว่าหมาก็จะกินลูกแกะให้หมาป่า บอกว่าควรทำน้ำให้คุณมาเจอกันที่ทานน้ำเนี่ย ไอ้หมาป่าจะกินน้ำบอกให้เธอกวนน้ำให้คุณเหรอ ลูกแกะตอบไม่ได้กวน แล้วก็หมาป่าบอกว่า ลูกแกะไม่ได้กวนก็จริงแต่พ่อคุณกวน
พ่อคุณเคยกวนไว้ว่างั้นเถอะ
ลูกไม่ได้ทำแต่กวนเราใช่ใช่ใช่ เนี่ยหมาป่าลูกแกะที่ตามไปสอบ
โอ้โฮ อืม โอ้โฮ นี่ ความเกลียดชังดังกล่าวนั้นมันขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
อ้าวคือถ้าไม่เกลียดชังเหรอก็ต้องดูสิตั้งแต่สมัยคสช.มาเนี่ย คุณทักษิณถูก ถอดยศพันตำรวจโทเพราะใครอ่ะ
เพราะ
ไม่เพราะใช้สมัยไหนอ่ะ ถูกไหม ตอนนี้ใช้พันตำรวจโทไม่ได้นะ
ในสมัยพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ไหม แล้วก็เครื่องราชก็ถูก กระคืนไป มันตอนนี้ที่ใช้จากเดียวก็คือดร.ทักษิณนั่นเองไม่มีพันตำรวจโท
เกี่ยวกันอย่างไรครับอาจารย์เรื่องถอดยศเนี่ยเกี่ยวกันอย่างไรกับคนถอดหรือยังไงฮะ
ก็เรื่องถอดยศก็เรื่องอะไร เรื่อง การถูกโทษในคดีของตำรวจเขามีเนี่ย ว่าใครต้องคดีถูกโทษถูกจำคุกอะไรต้องถูกถอดยศไง
ครับ
เป็นกฎหมายเป็นระเบียบของภายในของตำรวจ
ครับ
ก็เลยถูกนำมาใช้ นะครับ
อืม
ตรงเนี้ย
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณทักษิณก็คงน่าจะรู้ตัวนะก็เลยอะไรเลย หายหน้าไป
อืม
แต่ผมคิดว่าการที่คุณแพทองธารออกมาพูดในลักษณะที่ขอความเห็นใจเนี่ย ก็ดูแล้วน่าสงสารนะ ว่าเพิ่งทำงานเดือนเดียวเนี่ยจะมาประท้วงกันแล้ว มาขับไล่กันแล้วเลยเหรอ นะครับ คือตรงเนี้ยก็ พูดด้วยความไม่รู้พูดไปแบบประชดประชันหรือเปล่านะ แต่ผมดูท่าทีในการพูดแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า ขอความเห็นใจอะนะครับมากกว่าจะไปท้าทาย กับคุณสนธิเขา เพราะฉะนั้นผมความรู้สึกว่า
อืม
ถ้ามีการเจรจากันได้เนี่ยนึกคุยกันได้ในวิถีทางทางประชาธิปไตยเนี่ย การประท้วงเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นมาก็ได้
อืมฮึ
เราเองนะ แต่ถ้าคนมันตั้งป้อมจะประท้วงแล้วเนี่ยถึงจะพูดยังไงเนี่ย ก็ไม่มีประโยชน์อะไรอะนะครับในเมื่อเรามีความเกลียดชังอยู่แล้วเนี่ย มันก็ต้องดำเนินการไปตามความรู้สึกที่เกิดขึ้นมา
อืมฮึ
คือในสังคมไทยเนี่ยผมว่า คนมันยอมรับไม่ได้นะ ที่มีคนหนึ่งมาแสดงความเป็นเจ้าของประเทศแสดงความเป็นผู้ยิ่งใหญ่เหลือเกินในประเทศนี้ ว่ามีตระกูลข้าพเจ้าตระกูลเดียวเนี่ยมันยิ่งใหญ่สุดในประเทศนี้แล้วอ่ะ สามารถสร้างนายกมาได้กี่คนล่ะถูกไหม
อืม
คือถ้าไม่ยิ่งใหญ่จริงมันก็ทำไม่ได้อ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็ทำความรู้สึกให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่พอใจนะ ที่ทำให้บ้านเมืองกลับมานี้คือทุกคนก็คิดว่าคุณทักษิณเนี่ยออกจากวงจรไปแล้ว แต่มันสุดท้ายไม่ใช่
อืม
มันกับการหนังมันคนละม้วนเลยที่กลับมา
มันเป็นเรื่องเดียวกันกับเหตุการณ์สมัย 14 ตุลาปี 16 ไหมครับอาจารย์ที่ได้มีการ เรียกว่าประท้วงชุมนุมจนกระทั่งจอมพล ถนอมออกจากนอกประเทศไปแล้วการชุมนุมก็สงบลง แต่แล้วจอมพลถนอมก็ได้กลับมา ในอีก3ปีถัดมาจากปี 2516 เป็น 2519 เดินทางกลับก็เกิดปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ วันที่ 6 ตุลาปี 19 ขึ้นนะครับความรุนแรงนั้นเกิดขึ้นเป็นเรื่องคล้ายๆกันไหมฮะอาจารย์
คือตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึง นะครับ ตรงนั้นเป็นเรื่องของความเป็นเผด็จการทางทหาร
อืม
เป็นการเรียกร้องประชาธิปไตย
อืม
ตอนนี้เนี่ยมันประเทศเรามีประชาธิปไตยอยู่แล้วเนี่ย อาจจะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นเรื่องติดขัดอยู่บ้างนะครับแต่มันเป็นเรื่องความไม่พอใจต่อตัวบุคคล
อือฮึ อืม
คือไม่พอใจต่อคุณทักษิณ